ขอร้องละขอให้มันได้ไปครับใบนี้ ขอบวก8พอ ปืบ RTN เหรอแต่ไฟมาดิ RTN ครับเป็นเบลเยียมกองหน้าลูกากูเหรอ ลูกากูปะเนี่ยเปิดได้1ล้านเอาไป1แบงค์ม่วงก็จัดไปแล้วกัน1แบงค์ม่วงโชว์ เขาไปหน่อยแล้วกันนะครับ GM RTN อีกแล้วเหรอ RTN นี่มันมีตัวละล้านปะเนี่ยฝรั่งเศสครับตำแหน่งกลางลุกครับเอ้ย ใครวะเนี่ยขอสปอร์ตไลท์ก่อน ไอ้น้อง อึ๊บสวยสปอร์ตไลท์เว้ย FC Online X Carnival Triple Reward บวก8แล้วก็ ID นี้ต้องขอขอบคุณ ID จากน้องเฟรมด้วยแล้วกันนะฮะฝากมาเปิดที่ 10,000 บาทนั่นเองครับสำหรับกิจกรรมนี้ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถามว่าคุ้มไหมเนี่ยซึ่งความคุ้มค่าเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ดวงล้วนๆเลยซึ่ง ID ตัวเองเนี่ยพี่ได้ไปทางหน้าของไหลดิอุสปีสปอร์ตไลท์นั่นเองนะครับแล้วก็นักเตะอื่นๆด้วยแต่เขาบอกว่า ID ที่2เนี่ยมักจะได้ของดีเสมอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้จริงหรือเปล่าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับน้องเฟรมด้วยแล้วกันครับผู้โชคดีของเราในวันนี้ฮะเราก็แลกเปลี่ยนไปเลยครับ Epic กับ Legend นะฮะ100เหรียญครับนี่ยืนยันการแลกครับจัดไปครับ Epic กับ Legend ซึ่งเอาแน่หลักๆก็คือเราจะได้ชุดทางด้านของคานิวาลแน่นอน 100% นั่นเองแล้วก็จะมี Epic กับ Legend แล้วทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาลุ้นการ์ด Overall คือแบบว่า Overall ทุกตัวเลยที่เป็นนักเตะที่เคยอยู่พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดไปเลย100ครั้งครับผมนี่มันต้องลุ้นหน่อย37ตัวมาครับลุยเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเราได้การ์ด LL บวก8ใบหนึ่งครับตอนนี้เงินเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าแล้วกันนะครับเราไปเปิดเงินให้น้องเขาก่อนแล้วกันเงินเนี่ยมี 3,000 ล้านนะแล้วก็ถือว่าไม่มีแล้วกันครับไม่นับแล้วกันเนาะ 201,000นะได้มา 201,000เอาถือว่าได้เยอะกว่าพี่แล้วเนี่ย 201,000นะครับแล้วก็ใบนี้เราเปิดไปด้วยได้มา 201,000โดยประมาณโดยประมาณก็ไม่แย่นะเนี่ย 201,000 201,000ครับนี่สวยงามสวยงามแล้วก็การ์ดบวก8มี10ใบเลยแต่เมื่อกี้เรามี18ใบแต่ก็ไม่แน่ครับใบนี้ก่อนละกัน top 70เนี่ยเราต้องคัดซะหน่อยนึงครับถ้าไม่คัดเดี๋ยวมันจะไม่ได้ของดีนะ The Boy เราใส่ไว้ใบแรกเลยนะครับ The Boy อ่ะ The Boy ใบแรกจัดไป The Boy น่าจะล้านล้านเลยนะเนี่ย The Boy อ่ะ ปืบ The Boy มันเจ็บด้วยไงมันเลยไม่ได้ลงครับผมอุรุกวัยกองอ้าววิ เราโค้ครับวิ โอเคครับโอ้โห300,000 ล้านเนี่ยเหรอ อู้ ที่แรกนึกว่าถ้าเป็นอุรุกวัยเนี่ยแล้วถ้าเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับเฟเดริโกบาเวเด้เลยนะฮะโอ้อาราโจะครับผมโยโย่เอ้ยตกโหถือว่าแพงนะ300,000 ล้านเนี่ยโอ้ยขายได้นะนี่ขายได้นะครับอาราโคแล้วก็ถ้าเข้ารอบลึกเนี่ย แก้วๆอันนี้คือถือว่าคุ้มนะนี่อันนี้ถือว่าคุ้มนะใบนี้300,000 ล้านเนี่ยพี่เมื่อกี้พี่ได้กระโหลงโปงมากซิมมอน60,000 ล้านอ่ะโอ้โหอย่างไก่เลยตอนนี้300,000 ล้านถือว่าขายได้ด้วยนะครับพี่บอกแล้วน้อยแต่คุณภาพไม่ได้ไปดูในอันนั้นเลยนั่นน่ะเอาละใบนี้ก็น่าจะร่ำรวยอีกแหละใบนี้โหพี่บอกแล้ว ID 2คือของดีตลอดอยู่แล้วนะใบนี้24 TY คือรวย23 TY ก็รวยเช่นเดียวกันครับมา มาครับ24 TY นอมินีครับ ริยาดมาเรสเหรอ มาเรสเหรอใบเนี้ย ริยาดโอ้โห 49,000 ครับ ริยาดมาเรสครับก็อยู่กับฐานะของอัลฮิลานหรือเปล่าวะมาเรสอยู่อัลฮิลานใช่ปะแต่การ์ดใบนี้สวยมากเลย23อันเนี้ยเอาละต่อไปนี่คือของจริงละดู LL ก่อนละกันนะครับ ROL นะครับใบแรก อันเดโกเมสมานี่คือล็อกแล้วอันเดโกเมสมาเอ้ย ซาร่าอ้าวไอ้น้องซาร่าอียิปต์เลยเนี่ยเฮ้ยฮะ อุ้ยอุ้ยหนักเลย112เอาแล้ว112แล้วไม่ walk เอาด้วยนี่ประเด็นน่ะต้องเป็นนักเตะที่เคยอยู่พรีเมียร์ลบเท่านั้น มา walk ดิ โอเค โปรตุเกสกองโอ้โห โกเม โอ้โหล็อกของแท้ ล็อกของแท้ อันเดโกเมสเหมือนเราเดีย เราก็ได้ตัวนี้แหละโอ้โหแล้วมาจริงด้วยอันเดโกเมสอันเดโกเมสอีกใบอันเดโกเมสแน่จริงเอามาแน่จริงเอามา สลาตันเปิดไม่ได้เลยนะครับมันไม่มีให้เปิดได้แล้วดิ เบลเยียมหน่อยเว้ย เบลเยียมหน่อยเว้ยมันต้องงี้ดิแต่ใครล่ะเบลเยียมโอลิ โอ้ยโอลิกี โอ้โหกำลังจะคิดเอ้ยลูกากูบ่ลืมว่าลูกากูมันไม่มียังไม่มีก็คือนี่เลยครับ SVP เนี่ยพี่รับส่งก็คือ2แบงค์แดงนั่นเองนะนี่เนี่ยตรงเนี้ยคือถ้าน้องๆซื้อเองเนี่ยน้องๆต้องเติม3แบงค์แดงแต่ถ้าฝากพี่เนี่ยเอา2แบงค์แดงพอก็คือเดี๋ยวพี่จะส่งให้สปอร์ตไลท์มาใบแรกนี่กดแบบไม่ทันตั้งตัว มิกิตาเรียนมิกิตาเรียน มิกิตาเรียน โบอังกฤษกองกลางเอ้ยโอ้แอดดอททาวเซนดิ ปีขวาแอดดอททาวเซนครับผมโอ้ย115ครับรู้ๆกันอยู่กับแอดดอททาวเซนครับปืบใบต่อมาแบบลักไก่เปิดนะ บึ๊บ อังกฤษ อังกฤษอิตาลีสเปนครับสเปนแบ็กซ้ายไอปีกซ้ายสเปนครับอัลเบโตโมเรโน่เหรอ โมเรนโอ้โหแล้วลิเวอร์พูลด้วยครับอัลเบโตโมเรโน่เรียกได้ว่าชุดรองแชมป์ยูโรปาลีกครับผมเติมแล้วพี่ใบหมื่นได้คาวานี่ LL เอ้ยจริงไหมเนี่ยอุ้ยยินดีด้วยเฮ้ยการไม่ฝากพี่เปิดหน่อยวะจะได้คงได้คลิปหน่อยว่าน้องชายพี่ RVP ว่ะลืม RVP ได้ไงเนี่ยลืม RVP ได้ไงเจอลาดขอเจอลาดแล้วกันได้กินเลวานเฮ้ยเลวานไม่เคยอยู่พรีเมียร์ลีกอะดิมันไม่ใช่ว่ามันนับรวมหมดนะต้องเฉพาะนักเตะที่เคยอยู่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นเด้ประเด็นน่ะปืบสเปนครับปีขวาโอ้โหเจสุนาวาสพลัง115เนี่ยจำได้แล้วเนี่ยเจสุนาวาส115ครับผม I love you นี่ I love you จุ๊บๆด้วยดิ I love you จุ๊บๆด้วยดิน้องชายพี่ไปดิบาโลตอรี่อ่ะมีไหมล่ะอิตาลี อังกฤษ ก็อ้าวเจอหลาดมาของจริงดิของจริงนี่ครับเจอหลาดครับผมเฮ้ย นี่ full team ลิเวอร์พูลได้เลยนะเนี่ยโอ้โหเจอลาดอดัมลันลัดหน้าใบหนึ่งก่อนละกันไอ้น้องใบหนึ่งใบหนึ่งปอดไลท์พรีเมียร์ลีกหรือพรีเมียร์หลบนะครับขอให้มันได้ของดีแล้วกันพี่กดเมาส์หายก่อน พี่กดเมาส์หายก่อนละกันครับเมาส์หาย หาแลนด์แล้วกันน้องไป หาแลนด์เออร์ลิงเบลอึ๊บ นอร์เวย์ ปึ๊บโอ้ฝรั่งเศสไอ้โอ้โห เรือมองลองเล่ครับใบนี้ไม่แพงด้วยครับ
จัดแผน Manager
ลองเล่ครับอุ้ยขอบคุณมากครับ
ตอนนี้อยู่ดาวม่วงแชมเปี้ยนอยากขึ้นดาวดำ top 100 ทีมพอจะได้ไหมครับ
อุ้ยเอาคุณ donate ด้วยนะครับคุณ donate ด้วยนะครับถามว่าขึ้นได้ไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วยแต่ว่าถ้าเราเป็นดาวม่วงอยู่แล้วพี่ว่ามันน่าจะไม่มีปัญหานะมันนะเพราะว่าที่พี่ทำให้น่ะน้องเขาไปถึง rank ติด top 100ได้อยู่ที่18อ่ะอยู่ที่18อ่ะดาวดำอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคืออย่างที่บอกคือการจัด rank manager เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหนึ่งเลยอาจจะเป็นทางหน้าของตัวนักเตะตัวนักเตะนี่คือสำคัญมากนะแนะนำเลยตัวนักเตะสำคัญมากแผนเนี่ยมีประมาณ 40% 50% นะครับอันนี้สำคัญมากๆครับอันนี้สำคัญ ID Game by @oat บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมมันมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ การันตีบวก8ขอให้ได้ของดีแล้วกันครับเฟรม ปึ๊บนี่22 22เป็นเวลาที่ดีสุดแล้วเป็นปี LOL ครับผม สเปนครับสเปนกองกลางโอ้โหสเปนกองกลาง LL ไม่มีใครเก่งเลยนะเนี่ย แดนิเซบายอสครับผมก็เป็นอดีตกองกลางที่เคยอยู่อาร์เซนอลด้วยแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ทางหน้าของเรอัลมาดริดครับแดนิเซบายอสนะครับ6-8 LN มาดริด RTN 23 HR HG ด้วยครับ homegrown ด้วยขอร้องละขอให้มันได้ไปครับใบนี้ ขอบวก8พอ ปืบ RTN เหรอแต่ไฟมาดิ RTN ครับเป็นเบลเยียมกองหน้าลูกากูเหรอ ลูกากูปะเนี่ย ลูกากูโอ้โห119ได้เรื่องครับได้เรื่องครับใบนี้ ต่อมานี่แหละใบนี้แน่นอนครับ homegrown ล้านล้านเมื่อกี้บอกว่าเจ้าของนี่บอกว่าถ้าเปิดได้ล้านล้านพี่เอาไปเลย1แบงค์ม่วงครับสุดจริงแต่คนนี้ให้จริงแน่นอนครับเพราะว่าเขาฝากเปิด10,000ด้วย ฝากเปิด10,000ด้วยถ้าได้ homegrown เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าล้านล้านได้1ม่วงแล้วถ้าสมมติเปิดได้5ล้านล้านล่ะ 2,500 หรือเปล่าครับนี่ถามไว้ก่อนด้วยเป็นไงแนะนำปีเชลซีนะครับเอเดนอาซาเลยครับ120มาทำไงเนี่ยเอาก็ดีดิครับ120มาก็ดีดิครับจะเหลือเหรอแต่เอาแน่ๆคือใบนี้การันตี walk out อยู่แล้ว 100% ย้ำเนี่ยว่า 100% เลยการันตี walk out แน่นอนครับเปิดได้1ล้านเอาไป1แบงค์ม่วงก็จัดไปแล้วกัน1แบงค์ม่วงโชว์เขาไปหน่อยแล้วกันนะครับ GM RT อีกแล้วเหรอ RT นี้มันมีตัวล้านล้านปะเนี่ยฝรั่งเศสครับตำแหน่งกลางลุกครับเอ้ย ใครวะเนี่ย เรียบร้อย60,000 ล้านไปอยู่แล้วหน้ายังเหวอด้วยดิแล้วหน้ายังเหวอด้วยดิโอ้โห มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย โอ้โหแล้วหน้ายังเหวอเลย ไม่ใกล้เคียงกัน1 ล้านล้านเลยมันชื่ออะไรเนี่ยอัตเลตเหรออุเทรสเหรอโอ้อ่านว่าอะไรวะเนี่ยต้องรอลุ้นฮาแลนด์ดิตอนเนี้ยมาพี่กดเมาส์หายเด้อขอแค่ออกมาเป็นสปอตไลท์นะถ้าธงนอร์เวย์คือโจชัวคิงมันไม่มีโอกาสได้อยู่แล้วคือถ้านอร์เวย์คือนอร์เวย์คือฮาแลนด์เลยคือมันมาแน่ครับขอให้มันได้นะเอ้ยขอให้มันได้แล้วกันไอ้น้องเฮ้ยแต่น้องหนุนเหรอน้องหนุนไม่เอา ขอเห็นสปอตไลท์ก่อนขอเห็นสปอตไลท์ก่อน ไอ้น้อง อึ๊บสวยสปอตไลท์เว้ย ยึดนอร์เวย์ ปึ๊บ ยึด ยูฮูหาแลนด์เว้ยล้านล้านมะเนี่ย ขอแอบดูรองเท้าก่อนดิแอบดูรองเท้าก่อน ตัวอะไรวะ
หลวงพี่ปิงวัดที่โคล้ง
หลวงพี่ปิงวัดทิ้งโค้ง โจโอ้โหโจโกโจต้าสวยดิเอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวโกโชต้าได้อยู่ครับเอ้ยเนี่ยอันเนี้ยเล่นได้เลยครับเล่นได้เลย
โจต้า
โจต้าอุ้ยขอบคุณโนเน่ด้วยไอ้โจต้านี่ได้นะครับอุ้ย อีกแสนเดียวล้านล้านนะนี่ อีกแสนเดียวล้านล้านเลยนะเนี่ย โอ้โห ฮาแลนด์เอ้ยได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องครับเอ้ยไม่ใช่ฮาแลนด์นี่ครับไอ้โจต้าได้เรื่องครับได้เรื่องโจต้าได้เรื่องครับโอ้โหแต่ว่าจริงเราเปิดได้รวมมันก็ได้มากกว่าล้านล้านแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะว่ามันขายได้ไหมเนี่ยโจต้าแต่น่าจะขายได้นะ โอ้โจต้าโอ้เนี่ยก็เกือบล้านล้านนะมัน980,000แล้วราคาสูงมันอะ โอ้โหเราได้คุ้มแล้วเดี๋ยวนะ200,000 1,100,000 1,400,000 1,700,000โอ้โหได้มาเกือบ1,900,000นะเนี่ยได้ตัวดีทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่แย่เลยนะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ